นางสาว Kanyapak OUNRITTICHAI วันนี้จะมานำเสนอบทความวิชาการในหัวข้อเรื่อง ความคิดเห็นของประชาชนในชุมชนจันทราสุขที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองช่วงเส้นลาดพร้าวถึงสำโรง บริเวณถนนลาดพร้าวเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานคร ความสำคัญของปัญหา กรุงเทพมหานครถือเป็นเมืองหลวงขนาดใหญ่ รวมทั้งเป็นแหล่งศูนย์กลางการปกครอง มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจ การศึกษา การคมนาคม และแหล่งประกอบอาชีพ ซึ่งการเป็นศูนย์กลางของความเจริญของประเทศนั้น ย่อมส่งผลต่อจำนวนความหนาแน่นของประชากร และจำนวนแรงงานที่เพิ่มขึ้น จากการรายงานของบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลด้านการจราจร กล่าวถึงเรื่องการประเมินสภาพจราจรทั่วโลก ประจำปี สองห้าหกศูนย์ ระบุว่าประเทศไทยในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนั้น มีการจราจรติดขัดมากที่สุดในโลก โดยนอกจากปริมาณคนที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่ของกรุงเทพแล้ว ประชาชนส่วนใหญ่มีการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลมากกว่าการใช้ระบบขนส่งสาธารณะ เนื่องจากมาจากหลาย ๆ ปัจจัย เช่น ระบบขนส่งมวลชนไม่ทั่วถึงในทั่วทุกพื้นที่ ระบบขนส่งสาธารณะไม่มีคุณภาพและความปลอดภัย รวมถึงต้องการความสะดวกสบายในการเดินทาง ทำให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการปัญหาตรงนี้ โดยการจัดการวางผังเมืองและการจราจรให้มากขึ้น เช่น มีการสร้างรถไฟฟ้าให้ครอบคลุมพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑล ถนนที่รถติดที่สุดในพื้นที่ของกรุงเทพขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้แก่ถนนลาดพร้าว บริเวณย่านลาดพร้าวในปัจจุบันขึ้นแท่นเป็นทำเลศักยภาพใจกลางเมืองที่ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของกรุงเทพ เป็นศูนย์รวมของความสมบูรณ์แบบแบบครบวงจร จากปัญหาทางด้านการจราจรของถนนลาดพร้าว ทางภาครัฐได้หาแนวทางในการแก้ปัญหานี้ โดยมอบหมายให้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย มีหน้าที่ในการศึกษาวิเคราะห์พัฒนาและดำเนินการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้ขึ้นมา โดยโครงการนี้มีระยะทางทั้งสิ้น สามสิบจุดสี่ กิโลเมตร รวมทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานี ในบริเวณโครงการก่อสร้างนี้มีแหล่งชุมชนที่อาศัยอยู่มีจำนวนมากกว่า สิบเก้า ชุมชน และมีจำนวนประชากรมากกว่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน และชุมชนจันทราสุขเป็นหนึ่งในชุมชนที่อยู่ใกล้ทางเข้าบริเวณก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้านี้อีกด้วย โดยกิจกรรมการก่อสร้างที่ผ่านๆมาอาจส่งผลต่อกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงเนื่องจากเป็นโครงการก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่และใช้ระยะเวลานาน จากพื้นที่ชุมชนจันทราสุขที่ทำการศึกษาในครั้งนี้ มีตำแหน่งจุดตั้งและบริเวณใกล้กับโครงการก่อสร้าง สอดคล้องกับข้อมูลงานวิจัยเรื่องผลกระทบต่อชุมชนและสภาพแวดล้อมในการก่อสร้างรถไฟฟ้าเขตบางพลัด ที่ทำการศึกษาทั้งหมด ห้า ด้าน ได้แก่ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสถานที่ ด้านการคมนาคม ด้านสังคม และด้านเศรษฐกิจ พบว่าชุมชนได้รับผลกระทบในหลายด้าน เช่น ด้านสิ่งแวดล้อม ได้แก่ผลมลภาวะทางอากาศ ฝุ่นละออง ปัจจัยด้านการเดินทาง การเวนคืนที่ดิน และการสูญเสียที่ดินต่อการประกอบอาชีพที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจ ดังนั้นผู้วิจัยมีความสนใจที่ทำการศึกษาความคิดเห็นของประชาชนชุมชนจันทราสุขที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้ โดยทำการศึกษาทั้งหมด ห้า ด้าน เพื่อได้ข้อมูลครอบคลุมทั้งหมดทุกด้าน
ผลการศึกษาแบ่งออกเป็นสองตอน ตอนที่หนึ่งได้แก่ ปัจจัยด้านพื้นฐานส่วนบุคคล ปัจจัยด้านที่พักอาศัย และปัจจัยด้านการเดินทาง ตอนที่สองประกอบด้วย ความคิดเห็นของประชาชนในชุมชนจันทราสุขทั้งหมด ห้า ด้าน ผลการศึกษาตอนที่หนึ่งเกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานส่วนบุคคล ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชาย ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ สถานภาพสมรส มีสถานภาพสมรสมากกว่า โสด หย่าร้าง หรือม่าย ร้อยละ สี่สิบเก้าจุดสาม มีจำนวนสมาชิกในครัวเรือนส่วนใหญ่ สามถึงหก คน ร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเก้า มีอายุส่วนใหญ่ระหว่าง สามสิบเอ็ด ปีถึง สี่สิบ ปี ร้อยละ ยี่สิบหกจุดสี่ มีอาชีพรับ รับข้าราชการ ร้อยละ สิบแปดจุดหนึ่ง การศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือ ปวช ยี่สิบห้า สถานภาพในชุมชนส่วนใหญ่เป็นสถานภาพลูกบ้าน ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหก ปัจจัยด้านที่พักอาศัย ในหัวข้อระยะเวลาที่อาศัยอยู่ในชุมชน ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในชุมชน ห้าถึงสิบห้า ปี ร้อยละ สามสิบสี่จุดศูนย์ การเป็นเจ้าของบ้านหรืออาคาร ส่วนใหญ่เป็นผู้อาศัยร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ สาม ลักษณะของบ้านและอาคารส่วนใหญ่เป็นบ้านชั้นเดียว ร้อยละ ห้าสิบสองจุดแปด การใช้ประโยชน์จากที่พักอาศัย ส่วนใหญ่ใช้เป็นที่พักอาศัยร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้า ปัจจัยด้านการเดินทาง หนึ่ง พาหนะที่ใช้ในการเดินทางส่วนใหญ่เดินทางโดยรถโดยสารประจำทาง สามสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนเส้นทางในการใช้ในการเดินทางส่วนใหญ่ใช้ถนนลาดพร้าวร้อยละ สี่สิบสองจุดสี่ ระยะเวลาที่ใช้ในการเดินทางน้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้า และช่วงเวลาที่ใช้ในการเดินทางส่วนใหญ่ใช้ในการเดินทางช่วงเย็น ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ร้อยละ สามสิบสามจุดสาม
ผลการศึกษาตอนที่สอง ความคิดเห็นของประชาชนในชุมชนจันทราสุขที่ได้รับผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม สรุปความคิดเห็นของผลกระทบทางด้านบวกอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองเก้า ความคิดเห็นผลกระทบทางด้านลบอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้า โดยพิจารณาได้จากข้อมูลรายข้อตามแถบสีดังนี้ ผลกระทบทางด้านสุขภาพ สรุปความคิดเห็นผลกระทบทางบวกอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งห้า ผลกระทบทางด้านลบอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ห้า โดยพิจารณาข้อมูลรายข้อตามแถบสีดังนี้ ผลกระทบทางด้านสังคม ผลกระทบทางด้านบวกอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสอง ผลกระทบทางด้านลบอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์แปด โดยพิจารณาข้อมูลรายข้อตามแถบสีดังนี้ ผลกระทบทางด้านการคมนาคม ความคิดเห็นผลกระทบทางด้านบวกอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามเก้า ผลกระทบทางด้านลบอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้าสาม พิจารณาข้อมูลจากรายข้อตามแถบสีดังนี้ และผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ ความคิดเห็นผลกระทบทางด้านบวกอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสองหก ผลกระทบทางด้านลบอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งห้า สรุปความคิดเห็นของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโครงการรถไฟฟ้าในภาพรวมอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามสอง โดยผลกระทบทั้ง ห้า ด้านนี้ ผลกระทบทางด้านการคมนาคมมีค่าความคิดเห็นสูงสุด การอภิปรายผลการวิจัย หนึ่ง ด้านการคมนาคม โดยอธิบายได้ว่าการดำเนินการก่อสร้างนี้ส่งผลกระทบต่อทางด้านการจราจรภายในและบริเวณรอบๆของชุมชน เกิดการขัดขวางเส้นทางการจราจร เกิดการจราจรติดขัด และก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางด้านการจราจร ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาของชัยพฤกษ์ ได้ศึกษาผลกระทบของสถานีขนส่งมวลชนที่มีผลต่อชุมชนโดยรอบ พบว่าการคมนาคมมีปัญหาช่วงการจราจรเร่งด่วนทำให้เกิดปัญหาจราจรแออัด และมีผลกระทบต่อทางด้านการเกิดอุบัติเหตุระหว่างรถของหน่วยงานกับรถของประชาชนที่สัญจรภายในชุมชน สอง ด้านสิ่งแวดล้อม อธิบายได้ว่าการดำเนินการก่อสร้างนี้ได้รับผลกระทบทางด้านฝุ่นละออง หรือควันไอเสียจากเครื่องจักรวัสดุอุปกรณ์ และเกิดการสั่นสะเทือน ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาของจาตุรงค์ที่ได้ศึกษาผลกระทบต่อชุมชนและสภาพแวดล้อมในการก่อสร้างรถไฟฟ้า พบว่ามีฝุ่นละอองกับควันพิษและเกิดการสั่นสะเทือนของเครื่องจักร และสอดคล้องกับการศึกษาของจุฬารัตน์ที่ได้ศึกษาผลกระทบการสร้างรถไฟฟ้าทางคู่ที่มีผลต่อชุมชนทางรถไฟ ผลการศึกษาพบว่าได้รับผลกระทบทางด้านมลภาวะทางอากาศฝุ่นละอองและทางเสียง ตลอดจนถึงอุบัติเหตุ สาม ด้านร่างกาย อธิบายได้ว่าการดำเนินการก่อสร้างนี้ได้รับผลกระทบทางด้านร่างกายและจิตใจ ทางด้านจิตใจได้รู้สึกหงุดหงิดกับการเสียงดังและในการสั่นสะเทือนของการก่อสร้าง เกิดความเครียดวิตกกังวลจากการก่อสร้าง และทางด้านปัญหาการจราจรที่ติดขัดเป็นเวลานาน รู้สึกหายใจไม่สะดวกและได้รับควันเขม่าจากรถบรรทุกที่ขนส่งวัสดุจากการก่อสร้างนี้ ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาของบวรชัย ที่ได้ศึกษาเรื่องทัศนคติของผู้อยู่อาศัยต่อผลกระทบโครงการระบบขนส่งทางรถไฟฟ้าเชื่อมท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พบว่าผู้ที่อยู่อาศัยแถวนั้นได้รับผลกระทบทางด้านสุขภาพ คือได้รับการส่งเสียงดังจากรถบรรทุกและวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้าง มีควันเขม่าจากรถบรรทุกที่แล่นผ่านชุมชน ทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย สี่ ด้านสังคม อธิบายได้ว่าการก่อสร้างนี้ได้รับผลกระทบจากการที่มีบุคคลภายนอกเข้ามาในพื้นที่มากขึ้น และทำให้เกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยต่อชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาของจตุรงค์ที่พบว่าความรู้มีความรู้สึกไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณนั้น และ ห้า ด้านเศรษฐกิจ อธิบายได้ว่าการดำเนินการก่อสร้างนี้จะได้รับผลกระทบต่อการขยายความเจริญรอบตัวเมืองช่วยกระตุ้นการเศรษฐกิจในบริเวณชุมชน ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาของจตุรงค์ที่ได้อธิบายว่าผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจทำให้มูลค่าทางเศรษฐกิจสูงขึ้น มีผลกระทบต่อทางด้านรายได้น้อยลง ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ควรเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการระบบการจราจร ส่วนทางด้านเศรษฐกิจ ชุมชนมีรายได้มากขึ้น แต่ก็ส่งผลต่อกระทบต่อทางด้านราคาที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เพิ่มขึ้น ข้อเสนอแนะในการศึกษาครั้งต่อไป ควรทำการศึกษาในเชิงคุณภาพ มีการสัมภาษณ์เชิงลึก และเพิ่มจำนวนกลุ่มตัวอย่างเพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกที่ครอบคลุมมากขึ้น ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ